เอาละค่ะมาดูกันในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลากันบ้างนะคะ สัญจรออกหน่วยบริการที่อำเภอนาหม่อมจังหวัดสงขลาค่ะ พร้อมกับรับฟังปัญหาของพี่น้องประชาชน สู่การแก้ไขแล้วก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้นนะคะ ในโครงการอบจสัญจรประจำปี 2565 ค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะคะ ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนค่ะ เดินหน้าออกหน่วยบริการประชาชนอำเภอนาหม่อมจังหวัดสงขลาบริเวณศาลารวมใจอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ ได้เข้าถึงระบบบริการอย่างทั่วถึง ลดภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทางในภาวะของแพง ภายใต้โครงการอบจสัญจรประจำปี 2565 ค่ะ ซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นอย่างมาก เดินทางมาจองคิวกันตั้งแต่เริ่มงานนะคะ ทั้งบริการตัดผมโดยโรงเรียนเสริมสวยดาวสยาม บริการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า รถจักรยานยนต์จากวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่ค่ะ รับขึ้นทะเบียนเกษตรกร รวมไปถึงให้คำแนะนำส่งเสริมการเกษตร มีบริการนวดแผนไทยด้วยนะคะ และให้คำแนะนำด้านการกายภาพบำบัด บริการรับเรื่องราวร้องทุกข์ ข้อร้องเรียน และบริการรับชำระภาษีค่ะ และมีการประชาสัมพันธ์การรับสมัครนักเรียนเข้าศึกษาต่อโรงเรียนในสังกัดอบจสงขลา มีบูธการจำหน่ายสินค้าพื้นเมืองด้วยนะคะ รวมทั้งการแสดงดนตรีสดของนักเรียน โรงเรียนเกาะแต้พิทยาสรรค์ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีกิจกรรมพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ระหว่างหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ ผู้นำชุมชนและประชาชน เพื่อรับฟังปัญหาข้อเสนอแนะนำไปสู่การแก้ไข หวังยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้อยู่ดีกินดีค่ะ